สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันครูโสพิศ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำ เยลลี่มะนาวหยีนะคะ เยลลี่มะนาวหยีเนี่ยส่วนประกอบของตัวเยลลี่นะคะ มีผงเจลาติน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำมะนาวสดคั้นนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด สองร้อย กรัม น้ำเปล่า สองร้อย กรัม แบะแซ หนึ่งร้อยสิบ กรัม นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของเยลลี่ สำหรับส่วนที่เราได้เยลลี่เสร็จแล้วเราก็มาทำเป็นหยี น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายประมาณ ห้าร้อย กรัม หรือบางคนชอบหวานก็พันกรัมเลยก็ได้ค่ะ เกลือป่นนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัม นะคะ แล้วก็พริกป่น ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัม แล้วแต่นะคะ ความเผ็ดความชอบนะคะ ตรง พริกเนี่ยไม่ไม่ไม่กำหนดนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่บางครั้งแล้วทำให้เด็กทาน อาจจะไม่ใส่พริกก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเริ่มต้นที่มะนาวนะคะ เพื่อนคะหลังจากที่เรานำมะนาวไปล้างนะคะ เราก็จะมาหั่น นะคะ แบ่งครึ่งลูกเลยค่ะ แล้วคั้นด้วย เครื่องคั้นนะคะ เพื่อนคะเดี๋ยวเปลือกมะนาวเราจะไปทำการเชื่อมให้เพื่อนดูอีกนะคะ ตอนนี้ทำเยลลี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปลือกมะนาวที่ที่เราได้แบบนี้เพื่อน เดี๋ยวเราจะไปลอกนะคะ แล้วก็ เอาเปลือกไปเชื่อม เพื่อนคะเราจะคั้นจนมะนาวที่เราได้ตามความต้องการก็คือสองร้อยกรัมนะคะ เราจะใช้เจลาตินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม แบะแซ แบะแซเราใช้หนึ่งร้อยสิบกรัมนะเพื่อน จุดเริ่มแรกนะคะ เราจะใช้น้ำตาล ผสมกับเจลาตินก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เอาน้ำตาลกับเจลาตินผสมกัน เพราะว่าตัวเจลาตินเนี่ย พอเขาโดนน้ำเนี่ยเขาจะเป็นก้อนง่ายนะคะ ฉะนั้นแล้วเราต้องคนเจลาตินนะคะ กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ ในเมื่อเราเตรียม ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราผสมเจลาตินกับน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรยใส่ตอนที่เราตั้งน้ำมานะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้สองร้อยกรัม ใส่หม้อลงเลย นะคะ ใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนคะ เราก็จะเริ่ม เราใส่น้ำเปล่าไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาติดไฟ ไฟเบาๆก่อนนะเพื่อนนะ แล้วก็ค่อยทยอยใส่ น้ำตาลกับเจลาตินที่เราผสมไว้แล้วโรยลงไปนะเพื่อน จะไม่เทไปทีเดียวนะคะ เราจะโรยไปในขณะที่น้ำยังไม่ต้องเดือดค่ะเพื่อน ค่อยๆโรยไปเบาๆ ให้ทั่วๆนะคะ กี่คน ใส่จนหมดแล้วละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่บัตรแซ เพื่อนคะ พอละลายแล้วนะคะ ละลายดีแล้วเนี่ย ระหว่างมะนาวไอ้ น้ำเจลาตินกับน้ำตาลละลายแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่แบะแซค่ะเพื่อน อันนี้ค่ะ เราจะใส่แบะแซ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ได้แบบนี้นะเพื่อนนะ พอละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะเพื่อน น้ำมะนาวที่เราเตรียมเทลงไปเลยค่ะ นะคะ เทน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนเร็วๆนะคะ คนเร็วๆ ปิดไฟเลยนะเพื่อน น้ำมะนาวลงไปสักครู่แล้วก็ปิดไฟเลย ตีน้ำมะนาวกับส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อนคะ เราเอามาเทใส่พิมพ์ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ความหนาความหนาความบางเนี่ยเพื่อน นะคะ อยู่ที่เราต้องการนะคะ เราอาจจะเฉลี่ยนะคะ ให้หนาพอๆกันนะคะ พอหลังจากเราใส่พิมพ์แบบนี้แล้วนะเพื่อน เราจะเห็นว่ามีฟองใช่ไหมคะ เราช้อนฟองออกนะคะ เพื่อนคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเย็นตัวนะคะ แล้วสักครู่นะคะ เราก็จะเข้าตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงนะเพื่อน เพื่อนคะ นี่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะนะคะ แกะออกจากพิมพ์แล้วตัด นะคะ แล้วก็มาทำเป็นหยีนะคะ เพื่อนคะหลังจากที่ เราได้ผสมน้ำตาลเกลือ แล้วก็พริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตัดเยลลี่กันค่ะเราได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาตัด เพื่อนคะเยลลี่มะนาว หยีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ สีสันสวยงามที่แน่ๆอร่อยนะเพื่อน นะคะ เอาไว้ทานเล่นๆค่ะ เป็นอาหารทานเล่น ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของมะนาวสด นะคะ รสชาติ หวานเปรี้ยวเค็ม แล้วก็เผ็ดนะคะ อร่อยค่ะเพื่อน ดีกว่าเราไปซื้อเยลลี่ในตลาด ลองทำทานเองนะคะ เพื่อนๆคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามที่จะมี อะไรดีๆมานำเสนอเพื่อนอีกในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ